ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder
เอ่อสี่ปีค่ะคบกันมาสี่ปี ค่ะ
ไปเที่ยวแล้วไปเจอกัน
ที่ที่เยอรมันจริงๆจริงๆแล้วเล่นแอปหาคู่ช่วงว่างช่วงโควิด ช่วงโควิดคือว่างไม่มีอะไรทำแล้วคืออยู่เป็นโสดมาอยู่คนเดียวก็เลยก็เลยลองเข้าลองเขียนเว็บหาเว็บหาคู่แล้วก็ไปเจอกันจริงๆแล้วคือหน้าเขาอะหน้าเขาอะเหมือนเหมือนเคียร์ตั้งแต่ตอนตอนแรกแต่ว่าผมเขาอะจะเป็นสีบลอนด์ จะเป็นสีบลอนด์ก็ ก็ไม่ได้คิดอะไรคือเวลาเขาผมยาวเนี่ยคือดูแล้วหน้าเขาเหมือนจอห์นวิคแต่เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรจนมา ต้นปีนี้เดือนกุมภาเขาก็จะมีงานงานคาร์นิวาลงานเหมือนกับแต่งแฟนซีของของทางยุโรปอ่ะก็เลยก็เลยจับเขาย้อมผมแล้วก็ใส่ชุด เป็นจอห์นวิค ค่ะก็เลย เป็นตั้งแต่เป็นจอห์นวิคตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่กุมภาที่เขาเป็น แต่งให้เขาเป็นจอห์นวิคแล้วที่เยอรมันก็เขาก็จะมีกลุ่มของเขาซึ่งซึ่งเขาก็หากันเจอแล้วก็คือมาติดต่อเขาจะมีมีเป็นกลุ่มเป็นชุดมาเวล เป็นเป็นค่ะค่ะเป็นเป็นมาเวลแต่เขาก็เป็นจอห์นวิคซึ่งไม่ต้องไม่ต้องใส่หน้ากากอะไรเลยเพราะเขาเป็นจอห์นวิคอยู่แล้วเป็นจอห์นวิคที่เยอรมนีก็วันเสาร์เนี้ยก็จะบินกลับมาเที่ยวไทยนี่คือตอนแรกก็ก็คือมาหาครอบครัวมาหาคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าแต่ก็คิดว่าเออไปไหนเราจะไปเที่ยวไหนแล้วก็ไปแต่ว่าตั้งแต่มาถึงเมืองไทยไปไหนไม่ได้เลย มีแต่คน <laughs> มีแต่คนรู้ไม่นะก็คือเราไปเราไปเที่ยวกันก็ก็ก็สนุกแล้วที่ที่ว่าลงรูปในในใน TikTok คือไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยคือถ่ายแล้วก็เออเล่นสนุกสนุกลองลองลงดูแล้วก็คือยอดก็ดีดดีดขึ้นมาเลยแล้วก็ไม่รู้เรื่องก็ตื่นเต้นนะเขาก็ชอบเขาก็เขาก็มีความสุขก็คือเรามีเรามีความคิดว่าเราอยากจะกลับมาอยู่ที่เมืองไทยเหมือนกันเนี่ยว่าเขาก็มีงานประจำอยู่ที่ที่เมืองนอกแต่เราก็มีมี
ก็ แต่
plan ว่าถ้าเกิดว่าอะไรอะไรมันอยู่ตัวแล้วถ้าเกิดได้กลับมาอยู่เมืองไทยได้เขาก็อยากจะกลับมาอยู่เมืองไทยด้วย